Bitcoin ในวันนี้ยังคงอยู่ต่ำกว่า แสนห้าพัน ดอลลาร์ confirm สัญญาณ bearish divergence ในภาพ week นี่คือการเข้าสู่ขาลง หรือเป็นเพียงแค่การพักฐานกันแน่ ผมได้ดูพฤติกรรมในอดีตครับก็คือหากราคา Bitcoin confirm bearish divergence เนี่ยมักจะพักตัว เจ็ดสิบจนถึงเก้าสิบ วัน แล้วก็ค่อยดีดตัวหลังจากนั้น ซึ่งจะสอดคล้องกับสถิติในช่วง คิว สี่ ของแต่ละปีที่ crypto มักจะมีการดีดตัวเช้าในช่วงเวลาต่อจากนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของเราก็ได้ครับ มีข่าวหนาหูว่าคุณเจอโรมพาวเวลจะลาออกในเร็วๆนี้ และรัฐบาลทรัมป์มีแผนที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งนี่อาจจะเป็นข่าวดีของ crypto ก็ได้ และเฟดได้ออกมาบอกว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยยังคงเป็นไปได้ในช่วงปลายปีนี้ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกประเด็นต่างๆที่สำคัญในวันนี้อัปเดต Technical Analysis ไปพร้อมกันครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ สอง มิถุนายน และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับพี่เบนครับ bitcoin ในตอนนี้เนี่ยยังคงอยู่ต่ำกว่า แสนห้าพัน ดอลลาร์ และนักวิเคราะห์ได้มองว่าหาก bitcoin ปิดหลุดแสนเหรียญหรือแนวรับจิตวิทยาตรงนี้ครับอาจจะทำให้ราคา bitcoin confirm Bear Flag และร่วงลงสู่ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ก็ได้ และข่าวในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างหนาหูครับว่าคุณเจอโรมพาวเวลอาจจะลาออกในเร็วๆนี้ ซึ่งก็ต้องรอติดตามไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆเลยครับมองว่าคุณเจอโรมพาวเวลจะลาออกจริงๆหรือเปล่า ถ้าใครมองว่าลาออกคอมเมนต์พิมพ์คำว่าลาออกไว้ที่ใต้คลิป แต่ถ้าใครมองว่าไม่ได้ลาออกคอมเมนต์พิมพ์คำว่าไม่ออกไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวัน และใครที่เพิ่งมารับชมครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปและความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตในทุกๆวันนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรด spot crypto นี่ครับมีคลาสในการสอนเทรดและก็การอัปเดตตลาดประจำสัปดาห์ เพื่อนๆสามารถ support ผ่านทาง YouTube Member ได้นะครับตกเพียงแค่วันละ ยี่สิบ บาท เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดครับเพื่อนๆครับข่าวล่าสุดตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับก็คือคุณเจอโรมพาวเวลเขาจะลาออกในเร็วๆนี้ ซึ่งในฝั่งของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยก็มีท่าทีที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ อาจจะเป็น big move ของตลาด crypto ก็ได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีการอัดฉีดเงินเข้ามาในตลาดนั่นเองนะครับและก็ข่าวที่เฟดได้มองว่าโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในช่วงปลายปียังคงมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราดูท่าทีกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าตามรายงานของ Fed Watch เนี่ยนะครับโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในวันที่ สิบแปด มิถุนายนเนี่ยเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งโอกาสคงดอกเนี่ยสูงถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ครับก็นับถอยหลังอีก สิบหก วันเท่านั้น ก็เราดูกันครับว่าคุณเจอโรมพาวเวลเขาจะลาออกจริงๆหรือเปล่าเนี่ยถ้าใครมีข่าวอัปเดตอะไรยังไงเนี่ยครับคอมเมนต์แชร์ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ bitcoin เนี่ยร่วงจาก all time high มาประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งนักวิเคราะห์ได้มองว่าหากแนวรับจิตวิทยาที่ประมาณแสนเหรียญเนี่ยไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามามากพออาจจะทำให้drop ตัวลงสู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ได้ เป็นการ confirm bear flag ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมีกับเรื่องข่าวเกี่ยวกับเรื่องกำแพงภาษีกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งในฝั่งของ pattern bear flag ก็คือเป็น pattern ต่อเนื่องจาก channel ขาลงนี่เองครับก็คือมีการ drop ตัวลงมา sideway ใน channel ขาขึ้นเพื่อที่จะปรับตัวลงต่อ หากราคา bitcoin ปิดต่ำกว่าประมาณ แสนสี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์จะเป็นการ confirm bear flag นะครับใน time frame สี่ชั่วโมง ซึ่ง target คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เหรียญหรือประมาณ หนึ่งแสนสองพัน ดอลลาร์โดยประมาณ ที่จะต้องมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเนื่องจากในตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นแนวสำคัญของเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ใน time frame สี่ชั่วโมงนั่นเองครับก็จะตรงกับ demand zone หรือ target ของ Bear Flag ในภาพ short term แต่ถ้าหากลงมาในตรงนี้แล้วเนี่ยไม่สามารถมีแรงซื้อเข้ามามากพอ จะทำให้ Bitcoin ร่วงลงต่อยัง target ถัดไป ที่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์โดยประมาณเองครับ ซึ่งเรามาดูกันต่อครับก็จะเห็นได้ว่าภาพรวมใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าหากราคา Bitcoin Confirm Bear Flag นะครับก็คือจะร่วงลงสู่แสนเหรียญ แต่ถ้าหากมีแรงซื้อเข้ามาก็จะทำให้ราคาเกิดการดีดตัวขึ้นมาได้ในภาพ short term นะครับอาจจะดีดตัวสู่ประมาณ หนึ่งแสนหกพัน จนถึง หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ได้นะครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน แต่ในทางกลับกันครับถ้ามีแรงซื้อเข้ามา แต่ยังคงเกิดแรงขายเกิดความวิตกกังวลขึ้นอยู่ดีเนี่ยนะครับโมเมนตัมฝ่ายขาลงยังคงปกคลุมตลาดอยู่ดีเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้ราคา Bitcoin drop ตัวลง confirm ต่อเนื่องสู่ แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวนะครับตรงนั้นจะเป็นโซนสำคัญของ Volume Profile นั่นเองครับซึ่งล่าสุดในตอนนี้ครับเพื่อนๆในฝั่งของ Bitcoin อี ที เอฟ ก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับในฝั่งวันที่ สามสิบ เนี่ยนะครับอัปเดตล่าสุดก็คือยังคงมีแรงเทขาย สอง วันติดต่อกันเลยเนี่ยก็เป็นปริมาณที่เยอะพอสมควร เห็นได้ชัดเจนว่าหลังจากที่เหล่าสถาบันเนี่ยไม่ได้มีการไล่เก็บเพิ่มเติม ราคา Bitcoin ก็ร่วงชัดเจนมากๆนั่นเองครับ Fear and Greed Index ครับเพื่อนๆยังคงอยู่ในภาวะปกตินะครับก็ drop ตัวลงมาที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมยังคงรออยู่ช่วงประมาณภาวะที่มีความกลัวอีกครั้งหนึ่งนะผมอยากจะให้ภาวะนี้นะครับกลับเข้าสู่ความกลัว ผมจะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ในการเข้าเทรดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยร่วงลงสู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน ดอลลาร์ในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับสภาพคล่องการเงินโลกพอสมควรนะเพราะว่าในฝั่งของ global money supply เนี่ยนะครับเป็นเส้นสีดำๆนะมีการปรับตัวลงมานะครับแล้วก็ค่อยดีดตัวขึ้นทำ all time high อย่างต่อเนื่องเลยนะครับเป็น up trend ที่เป็น parabolic move เลยในขณะที่ราคา Bitcoin ก่อนหน้านี้ครับเพื่อนๆดูชัดๆนะครับก็คือเส้นสีส้มๆแดงๆตรงนี้นะครับดีดตัวตาม global money supply พอสมควรเลยครับวิ่งล้อกันพอสมควรเลย ซึ่งในตอนนี้ก็มีการ drop ตัวลงมาอีกแล้วนะครับสู่แนวรับสำคัญทางจิตวิทยาที่ประมาณแสนเหรียญ นี่เป็นโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่านะผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกพร้อมๆกันครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออัปเดตในภาพใหญ่กันก่อนเลยกันนะครับซึ่งผมได้บอกไปในช่วงต้นคลิปว่าเมื่อ Bitcoin เนี่ยมีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นสถิติในอดีตเนี่ย Bitcoin พักตัวประมาณ เจ็ดสิบจนถึงเก้าสิบ วัน ผมเอาให้เพื่อนๆดูให้เห็นชัดๆนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ครับมีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นในภาพ Week ครับเพื่อนๆก็คือจะเป็นในฝั่งของแท่งเทียนนี้เลยนะครับในชุดนี้นะครับก็เป็นแท่งกลับตัวค่อนข้างชัดเจนหลังจากนั้นก็มีการปรับตัวเป็น downtrend นะครับแต่ยังคงเป็นการยก low ในภาพใหญ่นะครับแล้วก็ไปต่อ ซึ่งผมเอาให้ดูว่าพฤติกรรมในอดีตเนี่ยนะครับการพักตัวเนี่ยเกิดขึ้นระยะเวลานานแค่ไหนนะครับอย่างเช่นในช่วงนี้นะครับหลังจากเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น ผมก็เอาสัปดาห์ถัดไปนะครับเป็นแท่งในการเริ่มต้น ซึ่งผมวัดได้ประมาณ เจ็ดสิบ วัน ก่อนที่ Bitcoin นะครับจะเริ่มมีแรงซื้อเข้ามา หรือแรงขายเนี่ยเริ่มอ่อนแรงลงนะครับก็จะเป็นในฝั่ง เอ็ม เอ ซี ดี ในภาพ week ที่อ่อนตัว นะครับแล้วก็ค่อยมีการปรับตัวเป็นขาขึ้น ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin ก็ดีดตัวได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ในช่วงปัจจุบันเพื่อนก็จะเห็นว่าเพิ่งจะมีการปิดแท่งที่ สอง เท่านั้นเองนะครับและก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มเติมเลย ซึ่งสถิติในอดีตครับเพื่อนๆหาก Bitcoin นี่ครับ sideway ยาวนานอีกประมาณ เจ็ดสิบ วัน ก็จะลากยาวไปแถวๆประมาณ สิบเอ็ด สิงหาคม ผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกติเนี่ยครับเพื่อนเพราะว่าในช่วงประมาณ สิบเอ็ด สิงหาคมแถวๆนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงปลายปลายปี หรือเป็นประมาณช่วง คิว สาม หรือจะเริ่มต้น คิว สี่ เป็นช่วงที่ crypto เนี่ยเริ่มจะกลับมาปิดเขียวหรือปิดบวกอีกครั้ง ผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกติมากๆ ซึ่งในช่วง คิว สาม เนี่ยนะครับก็สถิติได้บอกว่าเป็นช่วงที่แย่ที่สุดของ crypto ที่จะมีการดีดตัว หรือเป็นช่วงพักตัวหรือสะสมของนั่นเอง ซึ่งเรามาดูกันต่อในช่วงนี้ครับเพื่อนๆประมาณวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ครับหลังจากที่เกิด bearish divergence เกิดขึ้นนี่ครับเป็นสัญญาณจากใน time frame week ครับเพื่อนๆและราคา Bitcoin เกิดการพักตัวประมาณ หนึ่งร้อย วันนะครับและก็ในช่วงประมาณนี้ครับ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับในช่วงนี้ Bitcoin ก็พักตัวประมาณ เก้าสิบ วัน ผมก็เลยตีค่าเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบจนถึง เก้าสิบ วันโดยประมาณ หรือจุดที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้โฟกัสในภาพใหญ่ก็คือว่าหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยเกิดสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเส้นค่าเฉลี่ยที่ Bitcoin มักจะลงมาทดสอบ เพื่อดูแนวโน้มขาขึ้นหรือเพื่อดูแรงซื้อเนี่ยนะครับจะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงและสีส้มตรงนี้นะครับซึ่ง อี เอ็ม เอ เส้นแรกนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เส้นที่ สอง อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับและก็ในอดีตครับเพื่อนๆอ่ะ Bitcoin ลงมาหาเส้นสีแดง พอเส้นสีแดงรับไม่อยู่ก็ลงมาเส้นที่ สอง แต่พอเส้นที่สองเนี่ยมีแรงซื้อเขาก็แค่กลับตัวได้ นี่ครับในทางกลับกันในช่วงนี้หลุดทุกๆเส้นเลยก็ไม่ทำอะไร แต่พอกลับมายืนเหนือเส้นสีแดงได้อีกครั้งเขาก็กลับตัวได้เห็นไหมครับและก็อย่างเช่นในช่วงนี้ครับลงหลุดเส้นสีแดงลงมาหาเส้นสีส้ม และพอเขายืนเหนือได้เขาก็กลับตัวได้ ฉะนั้นแล้วครับถ้าผมตีความง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับเพื่อให้เพื่อนได้โฟกัสง่ายๆ หากลงมาหาเส้นสีแดงแล้วมีแรงซื้อ เราก็ค่อยโฟกัสในการเทรดในตอนนั้น ในทางกลับกันครับหากลงมาหาเส้นสีส้มแล้วมีแรงซื้อ เราก็ค่อยโฟกัสในการเทรดณตอนนั้นนะครับเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่เขาเคยเกิดขึ้นที่เขาเคยเป็น และก็อิงตามสถิติที่เคยเกิดขึ้นด้วยนะครับนี่ไม่ใช่เพียงแค่ที่ในเขาอย่างเดียว ในฝั่งของเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงตรงนี้เนี่ยนะครับจะสอดคล้องกับในฝั่งของ on chain หรือ short term hodl นะครับที่แนวรับสำคัญตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ก็มองเป็นโซนนะครับเพื่อนๆก็ใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับก็คือจุดแรก แล้วจุดที่เราจะโฟกัสในการเทรดจุดแรก หรือ Bitcoin อาจจะดีดตัวเนี่ยอาจจะเป็นจุดนี้ แต่ประเด็นก็คือ Bitcoin จะลงมาไหมหรือไม่ลงมาเนี่ยเราไม่ได้รู้อนาคตเป็นเพียงแค่โซนที่เราวางแผนในภาพ long term ราคา Bitcoin จะลงมาถึงโซนนี้ก็ต่อเมื่อราคาในภาพ short term confirm การปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง ทีนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาโฟกัสในภาพ short term ครับว่ามีสัญญาณอะไรที่ Bitcoin จะ drop ตัวลงได้หรือปรับตัวขึ้นได้บ้างนะครับซึ่งนักวิเคราะห์เขาได้ออกมาบอกไปแล้วครับว่าหากแสนเหรียญหรือประมาณ หนึ่งแสนสองพัน ดอลลาร์รับไม่อยู่ เขาก็แค่จะปรับตัวลงต่ออย่างน้อยๆประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน หรือ เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับซึ่งก็เป็นเคสที่ผมทำไว้พอดี ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เทรดในการเก็งกำไรในภาพ short term นะครับก็จะเห็นได้ว่า Bitcoin เนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบของ pattern ของ Bear Flag ชัดเจน ยังไม่ได้มีการ break out trend line เส้นกดตรงนี้เลย เห็นไหมครับว่าผมทำไว้แบบนี้นะก็คือว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยผมจะโฟกัสเทรดในการเทรดฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีออเดอร์ติดมือนะก็จะมีเพื่อนๆใน Discord เนี่ยน่าจะกดเข้าเทรดกันไปแล้วเหมือนกันนะก็จะเป็นแผนเพื่อนๆที่อัปเดตกันไป นะครับซึ่งผมก็จะโฟกัสในการเทรดประมาณนี้ ซึ่งผมจะมองว่า Target แรกที่ผมจะมองเนี่ยก็คือว่า Bitcoin มีโอกาสที่ drop ตัวลงสู่ประมาณ หนึ่งแสนสองพัน ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยนะครับเนื่องจากผมเห็นสภาพคล่องที่โซนนี้พอดีเลยนะครับฉะนั้นแล้ว Target ในการเทรดฝั่งขาลง ในการเก็งกำไรภาพ short term ผมจะมองไปที่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็จะมองเป็นประมาณนี้ หากราคามีแรงซื้อเข้ามาจุดนี้ก็จะเป็นจุด ที พี ในภาพ short term นะครับและราคา Bitcoin อาจจะมีการขึ้นมา sideway ไปสักระยะก็ได้ฉะนั้นในฝั่งของแผนการเทรดนะครับก็จะมองเป็นการเทรดฝั่งขาลงอยู่เหมือนเดิมเนื่องจากโมเมนตัมเนี่ยเป็นฝั่งขาลง ทั้งในฝั่งของ เอ็ม เอ และก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ confirm ว่าเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงที่มีบทบาทมากกว่าในตอนนี้นะครับสำหรับใครที่เทรดฝั่งขาลงอยู่นะครับผมก็จะมองจุด ที พี แรกประมาณนี้ แต่ถ้าไม่ได้มีแรงซื้อก็ให้ run trend ต่อไปนะครับ target อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน จนถึงประมาณ เก้าหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณ ทีนี้เรามาต่อในเรื่องของการนับ wave กันบ้างนะครับเพื่อนๆในฝั่งของการนับ wave เนี่ยนะครับก็จะใกล้เคียงกับมุมมองที่ผมได้มองไปเลยนะครับก็คือว่าจะมองในการลงต่อ หรือถ้ามีแรงซื้อเข้ามานะครับอาจจะมีการขึ้นไป pull back ที่จะยังลงต่อได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ target อยู่ที่ประมาณช่วง เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับจนถึงประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับและใครที่ชอบการวิเคราะห์ของผมนะครับอยากได้ไอเดียการเทรดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลาสในการสอนเทรดระบบในการเทรด checklist ต่างๆ ใครที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองให้เข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพื่อนๆผมมีการสอนทุกๆสัปดาห์การอัปเดตตลาดประจำสัปดาห์เพื่อนๆสามารถตามเข้ามาพูดคุยได้ที่ Discord นะครับสแกน คิว อาร์ Code Discord ที่หน้าจอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดติดต่อแอดมินได้เลยหรือเพื่อนๆจะคลิกลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้นะครับและกด Open Ticket ครับเดี๋ยวจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็กดที่ ticket ของตัวเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็พูดคุยกับแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับวันนี้เราก็มีนัดกันในวันพุธที่ สี่ มิถุนายนนะครับเพื่อนที่ Discord นะครับครับเพื่อนก็มาปิดท้ายที่ในฝั่งของภาพรวมเอาคอยกันบ้างเลยกันนะครับในฝั่งของภาพรวมเอาคอยเนี่ยนะครับผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวเลยนะครับซึ่งในภาพ short term เนี่ยนะครับผมก็แอบมองเป็นในฝั่งของ bear flag เช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าในฝั่งของภาพรวมเอาคอยหรือเอาคอยต่างๆเนี่ยนะครับจะยังมีโอกาสในการ drop ตัวลงได้ ก็อาจจะมองว่าจะมีการลงมาทดสอบช่วง demand zone สำคัญนะครับซึ่งจุดนี้โฟกัสนะครับว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาหรือเปล่านะครับถึงจะทำให้เอาคอยเนี่ยเริ่มมีการดีดตัวได้นะครับเรามาอัปเดตในฝั่งของเอาคอยแรกกันเลยเลยกันนะครับก็จะเป็นในฝั่งของ ethereum นะครับ ethereum เนี่ยนะครับเริ่มมีการไปหลุดเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆโมเมนตัมก็เป็นฝั่งขาลงปกคลุมตลาดแล้วนะครับฉะนั้นเราผมจะมองโอกาส ที่ ethereum เนี่ยจะเกิดการพักตัวเกิดขึ้นได้นะหรือการปรับตัวลงต่อได้นะครับจนกว่าว่าจะมีการ break trend line ถึงจะมองว่าค่อยโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นอีกครั้งนะครับมาต่อที่ เอ็กซ์ อาร์ พี ครับเพื่อนๆก็มองเป็นการวิ่งเป็น downtrend เช่นเดียวกันนะครับไม่มีสัญญาณการกลับตัวที่เกิดขึ้นเดี๋ยวลองวัดฟิโบนัชชีให้เพื่อนดูเลยกันนะครับว่าอาจจะปรับตัวลงได้ถึงไหนบ้างนะครับก็จะมองเป็นช่วงประมาณเอ่อ demand zone ถัดไปนะครับแถวๆประมาณ สองจุดศูนย์ศูนย์เจ็ดหก แถวๆนี้นะครับก็รอโฟกัสกันดูแล้วก็ลากยาวไปถึงประมาณ หนึ่งจุดแปดสอง โดยประมาณนี้ครับสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี นั่นเองครับเนื่องจากในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Daily เนี่ยค่อนข้างต่ำกว่าศูนย์ชัดเจนมากๆครับมาอัปเดตทองคำทิ้งท้ายเลยกันนะครับเพื่อนๆก็ทองคำเนี่ยมีการ Change of Character ชัดเจนมากๆเนี่ยก็เป็นการ confirm การปรับตัวเป็นขาขึ้นอีกครั้งพร้อมทั้งมีการ break trend line ของ Head and Shoulder ที่ผมได้ตีเอาไว้พอดีนี่ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังคงตกรถอยู่นะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่ารถจะมารับหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็แอบมองว่าหากทองคำมีการย่อลงมานะครับสักประมาณช่วง สามพันสามร้อยสิบ แถวๆนี้เนี่ยลงไปเนี่ยผมจะโฟกัสเทรดในฝั่งขาขึ้นเนี่ยครับซึ่งในชุดปัจจุบันเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดในการเอ่อตีตัวขึ้นมาและ sideway สั้นๆแบบนี้นะผมไม่ค่อยถนัดนะครับไม่ค่อยกล้าที่จะ bet เท่าไหร่ในชุดของการ sideway ในภาพ short term นะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถโฟกัสเทรดทองคำในเพิ่มเติมนะครับผมยังคงมองโอกาสที่ทองคำจะยังไปต่อนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับอาจจะดีดตัวได้ถึงประมาณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์โดยประมาณนะครับในภาพ short term เนื่องจากไม่มีสัญญาณในการกลับตัว แต่การดีดตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะค้างเป็นสัญญาณ bearish divergence ใน time frame สิบห้า นาทีค่อนข้างสูงสำหรับการที่จะเทรดฝั่งขาขึ้นในชุดนี้เนี่ยจะเป็นการเทรดในภาพ short term นะครับและผมก็จะรอจังหวะในการพักตัวใน time frame หนึ่งชั่วโมงอีกครั้งนะครับก็จะมองเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนๆหากมีการย่อลงมานะครับผมจะโฟกัสเทรดที่ demand zone ล่าสุดแถวๆนี้ก็โฟกัสในการเทรดย่อและก็โฟกัสฝั่งขาขึ้นสถานเดียวนะครับเนื่องจากโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นกับทองคำเลยครับเพื่อนๆครับความลับที่นักเทรด forex และทองคำหลายคนยังไม่รู้ก็คือว่าการเทรดแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับเงินคืนด้วยนะครับก็คือ auto rebate นั่นเองใครที่เทรดผ่านทาง เอ็กซ์ เอ็ม ภายใต้ลิงก์ของผมครับเพื่อนๆจะได้รับ auto rebate หรือรับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดอย่าลืมรักษาสิทธิ์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับสรุปคลิปนี้ผมมองว่า Bitcoin ในภาพ short term นี้นะครับ Time Frame สี่ชั่วโมงก็ค่อนข้าง confirm Pattern Bear Flag ชัดเจนมากๆนะครับ Target ก็มองไปที่ประมาณ หนึ่งแสนสองพัน ดอลลาร์จนถึงช่วงประมาณแสนเหรียญซึ่งในจุดแสนเหรียญเนี่ยนะครับควรจะต้องมีแรงซื้อเข้ามาเท่านั้นเพื่อไม่ให้ราคา Bitcoin เนี่ยทิ้งดิ่งมากจนเกินไปนะครับหากราคา Bitcoin มีแรงซื้อที่แสนเหรียญผมจะมองเป็นโอกาสในการขึ้นไป pull back เท่านั้นนะครับก็คืออาจจะดีดตัวได้ถึงประมาณช่วง หนึ่งแสนหกพัน จนถึง หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์นะครับที่สำคัญเลยคือในภาพใหญ่เนี่ยยังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงปกคลุมตลาดอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งถ้าหากมีแรงซื้อเข้ามาหรือมีสัญญาณในการกลับตัวนะครับยังไงก็ลองเทรดไปตามเทรนด์ไปก่อนนะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนๆทุกคนนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ